รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้เรามีธรรมะดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ทำบุญเช้านี้จะมีงานบุญที่ไหนนำมาฝากคุณผู้ชม เราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีกิจกรรมแห่งความจงรักภักดีของวัดสนามชัยราชสัทธาธรรม ตำบลดอนกรวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ อยากจะเข้าร่วมโครงการบุญในครั้งนี้กันครับ วัดสนามชัยราชสัทธาธรรม เป็นวัดที่มีบรรยากาศสงบร่มรื่น บริเวณรอบๆวัดเป็นบ้านเรือน และสวนผลไม้ ไม่วุ่นวาย เหมาะสำหรับมารักษาศีลปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมากครับ ซึ่งในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ วัดสนามชัยราชสัทธาธรรม จัดให้มีการบวชเนกขัมมะ รักษาศีลปฏิบัติธรรม ในวันพ่อแห่งชาติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และร่วมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย ช่วยให้เหล่าประชาชนมีที่ทำมาหากิน ประกอบอาชีพ สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้ กับโครงการพระราชดำริ หลายพันโครงการทีเดียวครับ ซึ่งวัดสนามชัยราชสัทธาธรรม ได้จัดงานบวชเนกขัมมะ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติขึ้นเป็นประจำทุกปี จะมีประชาชนไม่ว่าชายหญิง เยาวชนตลอดจนถึงผู้สูงอายุมาร่วมโครงการกันอย่างเป็นจำนวนมาก ซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ อีกทั้งผู้ที่ได้เข้าร่วมบวชเนกขัมมะ ยังจะได้ร่วมในอีกหนึ่งงานบุญประจำปีของวัดสนามชัยราชสัทธาธรรม กับงานสลากพัดผลไม้ ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอีกด้วยครับ ฉะนั้นเมื่อชมรายการในวันนี้แล้ว หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดได้ที่วัดสนามชัยราชศรัทธาธรรม ตำบลดอนกรวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีครับ และในขณะนี้นะครับคุณผู้ชม วัดสนามชัยราชศรัทธาธรรม กำลังดำเนินการก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์หลังใหม่ เพื่อรองรับศรัทธาบุญของประชาชนที่เดินทางมาทำบุญที่วัดสนามชัยแห่งนี้ ซึ่งก็ได้ศรัทธาบุญและปัจจัยบุญจัดงานกฐินสามัคคี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาช่วยในการดำเนินการก่อสร้างในครั้งนี้ แต่ก็ยังขาดทุนทรัพย์อีกเป็นจำนวนมาก หากคุณผู้ชมท่านใดมีจิตศรัทธา สามารถร่วมสมทบทุนดำเนินการก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์หลังใหม่ของวัดสนามชัยราชศรัทธาธรรมได้นะครับ และวัดสนามชัยแห่งนี้มีหลวงพ่อพุทธชัยมงคล และหลวงพ่อทันใจให้ได้มากราบสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งยังมีรูปหล่อของไอ้ไข่มาให้คุณผู้ชมได้สักการะบูชาตามความเชื่อส่วนบุคคลกันด้วย และที่วัดสนามชัยแห่งนี้ยังมีเรื่องราวตำนานของราชาเพลงลูกทุ่งไทย คุณสุรพลสมบัติเจริญว่ามีจุดกำเนิดเรื่องราวระดับตำนานอย่างไรที่วัดสนามชัยแห่งนี้ คุณผู้ชมต้องลองมาหาคำตอบด้วยตนเองแล้วนะครับ ทางรายการขอทิ้งท้ายในช่วงนี้ ด้วยภาพบรรยากาศงานบุญต่างๆของวัดสนามชัยราชศรัทธาธรรมที่ได้รวบรวมมาให้ชมกันครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยเดินทางมาทำบุญที่วัดสนามชัยราชศรัทธาธรรม จะได้ชมภาพบรรยากาศงานบุญ สิ่งที่น่าสนใจให้บุญกุศลนำพามาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันในโอกาสต่อไป ที่วัดสนามชัยราชศรัทธาธรรมแห่งนี้ครับ
ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายตอนนี้จะขอเชิญชวนญาติโยมนะมาท่องเที่ยวจะมีการ นมัสการหลวงพ่อพุทธไทยมงคลก็ดี หรือหลวงพ่อทันใจก็ดีก็ มาร่วมกันทำบุญ นมัสการหลวงพ่อทันใจและหลวงพ่อพุทธไทยมงคล หลวงพ่อทันใจนี้อาตมาภาพก็ได้ไปขอเชิญ อาราธนาท่านมาจากเชียงใหม่คือไปขอประดิษฐานอยู่ที่วัดสนามชัยแห่งนี้ ก็เป็นวัดแรกที่ไปขออนุญาตท่าน ท่านก็ให้มาด้วยความเมตตา ถ้าโยมมีความประสงค์จะมาวัดการมาวัดสนามชัยนี้ก็ได้นะโยมนะ และสุดท้ายนี้ ทุกท่านทุกคนที่โยม ได้ฟังอาตมาภาพวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขมีความเจริญแก่และสมมาตรปรารถนาก็อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นฝันยืนทุกท่านทุกคนนั้นเถิดเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม